I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวกันนิดหนึ่งนะครับ Photoshop Express นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนโลโก้แล้วนะครับ ผมเพิ่งเห็นเว้ย ก่อนหน้านี้ผมสอนไปแล้ว มันจะไม่ใช่โลโก้แบบนี้ หลายคนน่าจะเริ่มงงแล้ว เอ้ยทำไมโลโก้ไม่เหมือนกัน อ๋อ มันเปลี่ยนโลโก้นะครับ ก็คือใครใช้เนี่ย อาจจะต้องงงนิดนึงหน้าตามันเปลี่ยนนะครับ แต่ไม่แน่ ไม่รู้ว่าของ Android เป็นหรือเปล่านะ อันนี้คือ iPhone นะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครโดนอัปเดตแล้วบอกหน่อยนะครับ ว่าเหมือนกันเปล่านะครับ เขาบอกว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมา เขาบอกว่ามีสัดส่วนเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ6คูณ4 11คูณ10 14คูณ11อ๋อ สัดส่วนเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค อันนี้อัปเดตเมื่อ1วันที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดมาใช่ป่ะ เปิดมาเป็นหน้านี้นะ เดี๋ยวเอารูปมาลอง crop ดูนะครับ เอารูปนี้ สัดส่วนเพิ่มเติมก็ต้องไปที่ตัว crop นะ ปึ๊บ เพิ่มเติมใช่ไหม โอ้ มันก็เยอะนะครับ ปกติมันก็เยอะอยู่แล้วเนาะ แม่งเยอะกว่าเดิมอีก โอ้โห นะครับ โอเค เห็นปะ สัดส่วน crop เยอะมากนะครับ โอ้โห กะว่าทำไม่ให้แอปอื่นได้เกิดกันเลยนะครับ เนี่ย มีแถบลอยด้านข้าง G Billboard G Leader Board มือถือ G โอ้โห สุดยอดนะครับ เยอะมากนะครับ โฆษณา Facebook ไปรษณียบัตร โอ้โห จดหมายแนวตั้ง A3 A4 A5 นะครับ มีหมดนะครับ โอ้โห บางอันผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันเป็นสัดส่วนของอะไรนะครับ แต่ว่ามีเยอะแน่นอนนะครับ ใครอยากจะครอปรูปภาพไปใช้ในสื่อต่างๆนะครับ แนะนำแอปนี้เลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โห เนี่ย ใครทำปก YouTube นะ Channel YouTube ได้นะครับ Pinterest ก็ได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อัปเดต ส่วนใครที่อยากทำแบบภาพสำเร็จรูปโดยการใช้แอปนี้นะ มันจะมีคำสั่งไอตัวที่เรียกว่า อันนี้ ธีมนะครับ ผมแนะนำใครอยากทำรูปแบบเร็วๆนะ ให้มาที่อันแรกเนี่ยธีมนะครับ มันจะมีธีมให้เราเลือก ใครอยากใส่ภาพใส่ข้อความอ่ะ อันเนี้ยอย่างเงี้ย มันก็จะมีให้เลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไป อันนี้ผมแนะนำเลย ใครอยากได้แบบ แต่ว่ามันต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยไม่ work อย่างเงี้ย ชอบแบบเนี้ย อ่ะ เลือกได้นะเพื่อนๆลองเล่นดู มันเป็นธีมของเขา แล้วก็สามารถอัปเดตสัดส่วนได้ใหม่นะ อ่ะ จบแล้วนะครับ คลิปนี้มา กระจายข่าวให้ฟังว่านางเปลี่ยนโลโก้นะครับ แล้วก็เพิ่มสัดส่วนการ crop มานะครับ ใครใช้Android บอกหน่อยนะครับ ว่ามีเพิ่มแบบนี้ไหมนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ สวัสดีครับ